กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ Sawat Tasila ศูนย์หกแปด ครั้งที่ หกสิบห้า ประจำวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้เป็นวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบห้า ที่ข้าพเจ้า นาย Sawat Tasila ขอถวายเสียงสวด สาธยายพระสูตร พระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตาสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตาสุสีราทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหังสัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโญญาณยุตาคุณะโยควสัพปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวายถาติทันเทเอกังวินาตาทิตาเรสมาสัมภเวนะโลเกกถาจิจาจิเรนจปตุภูตังคัมภีรยานวิสยัง อติทุตถสัทธังวินโยหิปันทิตาชเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิกิกทันจุปลักพนียังเกสันจิสุถุวิธิตังคุณกายตายานาเมหิเยวะชนะตายสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนาสิสุทธปสาทฐานังปุญญติกา นามาสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุตจานามุขาสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานาสจิกิริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสะพลโสธนาสิทธิยาจาสาธุเหอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคมณียเมวะตสมาหิตังติรัตนัง สรณังคตัมหะรัตตินทิวังคณเนสุนามาสมานาภูเชมะจาปิสสตังสุปสันนกิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจาปุญเยนะตถากุสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัทธกุส สุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจาสทาปิสุวัติโหตุโยเจทธรรมวินิยัมหิปมาณภูโตโลกุตระปิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยะจยายายัมปีโหตุวัตุตเยปริจิโตสุปสาทการโร มนการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมลาปกัตโตสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารสาปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสนาทันจวินายกันจตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยาตสาสัตุทัสเสสิโลกาสวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมทราสาธาริสาตาวโหสันติกโรสุกิโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุสัทธมเสนะสุขตานุโคโยโลกสัพปูปกิเลสเขตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจาสวาคาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ บทสวดมโนการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสเส ทัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมสสวาคาตเสวะเตนิทานโมมหาสังฆสาปิวิสุทธาศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายรัตสารตนัตตยัสสะสาทุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตุตยัสสะปินะโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวะนะโมการานุภาเวนะวิ สุวัต ถิโหตุสัพพทานโมการสาเตเชนวิธิมหิโหมิเตชวา